เปิดห้องครัวแบบคิดว่าน่าจะค่อนข้างละเอียดครั้งแรกค่ะ หันมาที่มุมตรงข้ามเคาน์เตอร์กันก่อนนะคะ ก็จะมีตู้ตัวนี้ที่เตยเอาไว้เก็บสต็อกของ ซึ่งตู้เหล็กตัวนี้ถามว่าแนะนำไหมก็ไม่เต็ม10นะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะประกอบยากแล้วก็น็อตบางตัวมันขันไม่เข้าด้วย แต่ในเรื่องของการเก็บของก็เก็บของได้เยอะ เก็บได้ยันหม้อหุงข้าวเลยเตยเห็นมีคนรีวิวว่าถ้าซื้ออันที่ยาวกว่านี้ใช้นานๆอาจจะแอ่นได้ ก็เลยไม่ค่อยแนะนำแบบ 100% นะคะถัดมาเป็นมุมนี้ตู้สูง บางคนถามเตยว่าไมโครเวฟเตาอบวางอยู่ตรงไหนนี่ค่ะ มันเป็นแบบ built-in ฝังแบบนี้นะ ส่วนด้านบนก็จะเป็นตู้เก็บของเยอะๆแบบนี้เลย ใส่เป็นตะกร้าหรือว่ากล่องเก็บของก็จะทำให้แยกหมวดหมู่แยกประเภทได้ดีขึ้น ชั้นล่างสุดก็จะไว้เก็บกระทะต่างๆ แล้วก็มีชั้นจัดระเบียบกระทะด้วย มุมถัดมาข้างๆกันก็จะมีลิ้นชักสีขาวตัวนี้เป็นลิ้นชักเหล็กนะคะเอาไว้เก็บพวกเครื่องปรุง ตัวนี้ใครที่ไม่ได้ทำ built-in ชั้นเก็บของเก็บเครื่องปรุงไว้ก็มีไว้แทนได้เรียบร้อยดี ในส่วนของด้านบนตรงนี้เตยก็จะไว้เก็บแก้วน้ำนะคะ แล้วก็แก้วเก็บความเย็นต่างๆ เพิ่มชั้นจัดระเบียบไปก็จะทำให้วางของแนวตั้งได้มากขึ้น ยังโล่งๆอยู่นะนั่นยังซื้อของมาเพิ่มได้อีก ส่วนในตู้ด้านล่างตรงนี้ก็จะไว้เก็บกล่องต่างๆ ชั้นบนเก็บกล่องพลาสติก ชั้นล่างเก็บกล่องแก้ว ส่วนตู้นี้จะรกนิดนึงนะคะ เอาไว้เก็บขนมเก็บเสบียง ตัวตะแกรงสแตนเลสด้านในอันนี้เป็นของเฮเฟเล่นะ เตยสั่งมาแยกแล้วก็ทำไปพร้อมกับ built-in ฝั่งนี้ใต้เตาแม่เหล็กไฟฟ้าก็จะเก็บพวกกระทะอีกแล้ว กระทะมีเยอะมาก ฝั่งนี้จะใช้เป็นกล่องจัดระเบียบกระทะแบบนี้นะคะ ด้านล่างเขาจะมีล้อเลื่อนนะ ดึงออกมาหยิบง่าย และใต้ตู้นี้จะมีปลั๊กไฟที่เอาไว้เสียบของเตาแม่เหล็กไฟฟ้าด้วย เตยทำสวิตช์คุมไว้ด้วยนะ เวลาที่เราไม่อยู่บ้านเราจะได้ปิดสวิตช์ได้ง่ายๆ แนะนำเลยใครกำลังทำบ้านอยู่ทำสวิตช์ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องชักปลั๊กบ่อยๆ และที่อยากแนะนำสำหรับคนที่กำลังทำครัวคือตัวนี้เลย ลิ้นชักเก็บเครื่องปรุงที่ built-in เข้าไปแบบนี้มันจะทำให้บ้านดูเรียบร้อยขึ้นมากๆ โซนถัดมาก็จะเป็นที่เก็บช้อน เก็บชาม แล้วก็เก็บจานนะคะ ช่องนี้แอบแคบไปนิดนึง ถ้าเลือกได้ย้อนกลับไปจะให้กว้างกว่านี้อีกหน่อย ตู้ด้านบนอันนี้จะเก็บของที่ไม่ค่อยได้ใช้ค่ะ เพราะว่ามันต้องใช้บันไดในการปีนขึ้นไปหยิบ ส่วนตะแกรงตักจานก็จะเป็นของเฮเฟเล่นะคะ มีถาดรองน้ำด้านล่างด้วย ในส่วนของอ่างล้างจานก๊อกน้ำเนี่ยมันมาเป็นเซตเดียวกันนะ และตู้ข้างๆก็จะไว้เก็บของที่ไม่ค่อยได้ใช้เพราะมันเปิดยาก ตู้ใต้ซิงก์ก็จะเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดฟองน้ำผ้าเช็ดมือ โอ้ยเริ่มพากไม่ทันแล้วอะฝั่งสุดท้ายตัวนี้ก็จะเป็นเก็บพวกถุงสต็อกถุงต่างๆ ตะข่ายกรองเศษอาหาร ก็เป็นพวกเครื่องครัวจิปาถะเพิ่มเติมนะคะ ยังมีชั้นว่างอยู่นะเนี่ย ยังเก็บของได้อีก ซื้อซื้อซื้อ ใครที่กำลังทำครัวอยู่ก็ดูเป็นไอเดียกันได้นะคะ เตยแนะนำว่ามีตู้ไปเหอะ มีเดี๋ยวมันมีของมาอยู่เองแหละ จะได้มีที่เก็บของเยอะๆค่ะ